นี่น่ะเหรอเพคะองค์ราชบุตร ทำไมทำกิริยามารยาทมักง่ายแบบนี้ล่ะเพคะ อ๋อ หรือว่า อเนกลาภเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าเพคะ
ก็ไม่ทุกคนหรอกพี่เจ้าชู้น้อยที่สุดนะ เฮ้ย นายทีมคอหอย
อะไรมีอะไรกับฝ่าบาท
นี่สบายใจอะไรมานั่งดูดน้ำหน้าเวทีเนี่ย
ก็ใจเย็น
ไม่ได้ยินหรือไงเขาด่ากูว่ามักง่ายเนี่ยนี่บอกว่าไปเคลียร์ให้แล้วไง
โอ้แล้วพระองค์ท่านคิดได้ไงเนี่ย คิดได้ไงว่าผู้หญิงเนี่ยจะเชื่อหม่อมฉัน โอ้ขนาดพ่อหม่อมฉันดุเนี่ยผมตะป้องยังไม่เชื่อหม่อมฉันเลย
แต่ป๊อกเขาจะเชื่อลูกไงเล่าเขาเชื่อผู้หญิงอย่างเดียว
อมยิ้มอมยิ้มโอ้โหหล่อหล่อตาย
ยังมัน สรุปคือยังไง
เขาไม่ชอบ
คุยคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ก็คุยแล้วเขา
ต้องจัดการเอง
จัดการเองเลยฝ่าบาท เขาค่อยคุยกับเขา
ครับรถมาอีกแล้ว
รถมาแกโอ้โห
รถมาเกย
ครับขอบคุณครับ
อ่านเลยอ่านเลยทะเบียนรถ
อะไรมองไม่เห็นเนี่ย
หกกอไก่ชกระเชอ
ตัวอะไร
ห้าสองหกเจ็ด หกกอไก่ชกระเชอ ห้าสองหกเจ็ดนะครับจอดอยู่ที่โรงเรียนทะเบียนกรุงเทพมหานคร
อ่ะเดี๋ยวมาไปไหนอ่ะขยับรถ นี่แกนั่งประคองเบาหวานไปเฉยๆแต่บอก
ทำไมมาทะเบียนรถกรุงเทพอ่ะ
ไม่รู้เขาเด็ก
มากับผู้หญิงเหรอ
เด็กเขามาส่ง
ใช่หรือเปล่ายังไงขยับรถด้วยนะครับรถจอดอยู่ที่โรงเรียนนะครับรีบไปตอนนี้เลยนะครับ
ขยับรถด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองฉันไม่ได้เรื่องเลย
พงท่านจัดการเลย
ใจเย็นๆนะจ๊ะน้องกระเกดอย่าเพิ่งเข้าใจพี่ผิดไป คือ พี่น่ะจะบอกให้น้องกระเกดได้รู้ ถ้าหากว่าน้องกระเกดรับรักพี่สองไฝ สิ่งแรกที่น้องกระเกดจะได้รับจากพี่ นั่นคืออะไร